สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยปีลึกๆหนึ่งคันนะครับ คันนี้ BENZ สองแปดศูนย์ อี นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับ ใครสนใจหาไว้ใช้งาน หรือชอบและกำลังหารถคลาสสิกแบบนี้ ลองเช็คลองชมดูได้นะครับ คันนี้เปิดให้ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับ ให้ทะเบียนนี้ไปเลยครับ เจ็ดตองหนึ่งนะครับสีแจ้งมาว่าใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าจะเอาแจ่มนะครับ ก็มีเก็บงานสีนิดหน่อยนะครับ ก็จะสวยแจ่มรอบคันนะครับ ลองชมดูได้สนใจเน้นดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่พระรามสองนะครับ ถ้าท่านชอบก็โทรเจรจาสอบถามกันก่อนได้เลยนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ลึกและคลาสสิกแต่ว่าดูแลมาดีมากๆเลยนะครับ ถือว่าทรงสวยสีก็ยังสวยนะครับ ภายในยิ่งงามเลยครับ เดี๋ยวเรามาชมดูภายในนะครับ ถ้าถูกตาถูกใจนะครับ เน้นให้ดูรถทดลองขับนะครับภายในก็ดูแลมาอย่างดีเลยครับ ตัวนี้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีกระจกขึ้นลงก็ไฟฟ้าครับ โอ้ คุ้มเลยครับ ใครชอบนะครับ สำหรับคนที่หานะครับ จะต้องบอกว่าดี คนที่ไม่หาหรือไม่รู้จักก็ปล่อยผ่านไปนะครับ ก็มีรถมาลงให้เลือกหลากหลายครับ ขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมนะครับ เราเลือกที่ชอบ ใช่ก็คือใช่ ไม่ใช่คือปล่อยผ่านเท่านั้นแหละครับ รถมีเยอะมากๆเลยครับมันมีทั้งคนที่ชอบแนวนั้นแนวนี้ ความชอบของเราแตกต่างกันนะครับ ฉะนั้นคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่น่าสนใจมากๆเลย ภายในยังดูใหม่มากๆเลยครับ เบาะหนังเดิมจากโรงงาน หาไว้ใช้งาน ถ้าคนที่ชอบและเข้าใจนะครับ คุ้มครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่เลยครับ สภาพสวยๆแบบนี้ ลองเช็คลองชมดูได้นะครับ กระจกปรับไฟฟ้าตรงนี้นะครับ ขึ้นลงไฟฟ้าสี่บานนะครับ เบาะนุ่มๆนั่งสบายกว้างๆนะครับ โอเคนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ถ้าท่านชอบและสนใจก็เน้นนะครับ คำเดิมให้ไปดูรถทดลองขับนะครับ พาเพื่อนพาช่างไปช่วยดูก็จะดีครับ อุ่นใจหน่อยครับ จะได้ซื้อมาใช้ได้อย่างสบายใจนะครับ ส่วนการซ่อมบำรุงดูแลนี่ไม่ต้องกังวลหรอกครับ ยังมีคนใช้อยู่ครับ แล้วก็เขาก็มีกลุ่มที่เปิดเป็นแฟนคลับแฟนเพจของ BENZ นะครับ เข้าไปศึกษาได้ครับ อะไรมีครับ ลองเช็คลองชมดูก่อนได้ครับ นี่ครับสวยๆ ภายในยังดูแลมาอย่างดีนะครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับเนี่ย ถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีโดนหนัก มือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าดูแลมาอย่างงามๆเลยครับ ใครชอบสนใจหาไว้ใช้งาน คันนี้เหมาะสมครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สมาชิกที่ชอบรถคลาสสิกนะครับ